สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแพรนะคะ มีเกมสนุกสนุกมาให้เด็กๆเล่นนะคะ นั่นก็คือเกมวงกลมตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเราจะวงกลมตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบกันนะคะ แต่ว่าเป็นเกมค่ะ เด็กๆจะได้ฝึกท่องหนึ่งถึงยี่สิบด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ มีกระดาษหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็ปากกาสีนะคะ สามสีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้ก่อนก็ได้นะคะ เขียนตัวเลขตรงไหนก็ได้นะคะ ของมุมกระดาษให้ครบ ยี่สิบ ตัวเลยค่ะ เด็กๆนอกจากจะได้ฝึกการนับหนึ่งถึงยี่สิบแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้ความสนุกสนานในการเล่นเกมนี้ด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้ฝึกนับด้วยหนึ่งถึงยี่สิบค่ะ อันนี้คุณครูแพรเขียนถึง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดเลยนะคะ จะได้ตื่นเต้นในการค้นหาค่ะ เขียนเสร็จแล้วให้คว่ำกระดาษไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อม
สาม สี่ ห้า เปิดเลย แล้วก็เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง แปด เก้าแล้ว สิบเอ็ด สิบสาม สิบหก ยี่สิบ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะนับกันว่าคุณครูแพ้ได้เท่าไหร่ แล้วเพื่อนครูแพ้ได้เท่าไหร่นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คุณครูแพ้แพ้ค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ เมื่อเด็กๆท่องหนึ่งถึงยี่สิบคล่องแล้ว เด็กๆก็เพิ่มเป็น สามสิบ สี่สิบ ได้เรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่คุณครูแพรให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ โหวตเลือกวันที่เราจะประชุมไลน์กันนะคะ คุณครูแพรผลออกมาได้วันอาทิตย์นะคะ เราจะเริ่มประชุมไลน์กันนะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ พาเด็กๆเข้ามาเยอะๆนะคะ เราจะได้พูดคุยกัน เด็กๆจะได้คุยกับเพื่อนๆบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแพรไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ